สวัสดีครับ วันนี้ TP Property มี บ้าน สวยๆมาให้ลูกค้าได้รับชมกัน วันนี้จะ นำเสนอบ้านเดี่ยวนะครับ2ชั้น 3ห้องนอนนะครับ อันนี้เราให้ดูบรรยากาศก่อนนะฮะ รอบบ้าน ตัวบ้านนะครับ เป็นแนวสไตล์สแปนิชนะครับ ออกแบบได้สวยงามมากนะครับมีทั้งหมด2ชั้น ตามกันมานะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะพาเข้าไปดู ชั้นล่างก่อนนะครับว่า ตัวบ้านเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ห้องด้านล่างนะครับ ถัดมาจะเป็นห้องครัว สวยมากครับ พื้นที่ใช้สอย กว้างขวางมากทีเดียว อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ด้านล่าง ถัดมาจะเป็นห้องนอนนะครับ อยู่ทางด้านหน้าเลยมีแอร์มีพัดลมให้นะครับ ตัวบ้านนี้อายุอยู่ประมาณ 3-4 ปีนะครับ แต่ไม่มีใครอยู่เลยนะครับเจ้าของซื้อไว้ปลูกไว้แล้วก็ ไปอยู่ต่างประเทศนะครับ พื้นที่ด้านหลังนะครับกว้างขวางมากนะครับ อากาศดีลมเย็นครับ มีซิงค์อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ทางขึ้นมี2ทางนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นด้านหลังนะครับด้านหน้านะครับขอโทษฮะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ ตัวห้องนอนนี้สามารถเปิดทะลุ ออกไปด้านนอกได้เลยนะครับ อันนี้เป็น walk-in closet นะครับ สวยมากครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำนะครับ ฝักบัว ห้องน้ำกว้างมากครับ ปูพื้นอย่างดีครับ เดี๋ยวเราตามกันมาครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไป ที่ชั้น2นะครับ บรรยากาศรอบบ้านร่มรื่นมากนะครับ เย็นสบาย อากาศดีมากครับ เดี๋ยวเราพา ขึ้นบันไดนะครับ ไปดูชั้นบนกันนะครับ ตามมาครับ
แล้วก็ระบบ ระบบน้ำซิงค์
อันนี้เป็นพื้นที่ บนดาดฟ้านะครับ สามารถทำกิจกรรมได้หลายๆอย่างเลยนะครับ ปาร์ตี้ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ตามมาครับ
ก็จะมีบ่อน้ำให้ด้วย ตรงนั้นเสียบปลั๊กแล้วก็เป็นน้ำพุ
บรรยากาศดีมากนะครับ พื้นที่ด้านหลัง